อยู่ที่นี่จะรออยู่ท่านนะช่วยดูแลทาโยให้ด้วยนะคะ
ฮะโอ้ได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 ้โอ้โหโถ่
จังกึมทำอะไรอยู่รีบขึ้นมาสิเร็วเข้า
คงเป็นฮันซังกุงส่งมารับเราแน่ๆเลย
อาสายแล้วรีบขึ้นไปสิไป
เออถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับมานะคะ
จ้ารีบกลับมาเร็วๆนะ
ต้องเอารางวัลมาให้ได้นะจ๊ะ
ค่ะ
เอ๊ะ ฮันซังกุลส่งเกี้ยวมารับจังกึมเหรอเนี่ยมันแพงมากเอาการทีเดียวนะทำไมใจดีจริง
ๆเฮ้ยเอาเจ้านี่หยุดนะเฮ้ยเฮ้ยนี่หยุด หยุดจะมาโทรไอ้นี่มันดื้อจริงเฮ้ย
โอ้
ช่วยด้วย
ดูนะสิเจ้านี่หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่หยุดนะหยุด โอ้อุ้ยอุ้ยตายตายตาย โอ้ย โอ้
โอ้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 
โอ้ยกลับมานะ
วิ่งเลย
ได้ลองนั่งดูรู้สึกดีจริงๆเลยนะเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
เอ๊ะ แต่ทางไปวังหลวงมีเนินด้วยเหรอ
แต่ว่าเนี่ยไม่ใช่ทางไปวังหลวงนี่
หรือว่าเป็นทางลัดอ่ะ
โอ๊ย
แข่งทำอาหารสวัสดีท่านยิ่งศักดิ์ อย่าประตูเปิดเองไม่รู้ อ๋อประตูเปิดแล้ว
แล้ว
ฟิตมาอย่างดีนะ
ใช่เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยฉันตื่นเต้น
ไม่ต้องล้าง
จังกึมทำไมยังไม่มาอีกนะเนี่ย
แต่ถ้าจังกึมไม่มาแล้วก็จะทำยังไงล่ะฮะ
คนเข้าร่วมงานนี่มากจริงๆเลย
แต่เท้าสั่งซูโร่
เฮ้ย
ในที่สุดก็กลับมาแล้ว เดินทางสนุกไหมเจ้าคะฮะ
แหมก็แค่เดินทางทั่วๆไปเท่านั้นเอง
นี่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 แต่ว่าพวกเจ้าเห็นจังกึมบ้างไหมอ่ะ
จะจังกึมหมอ คงอยู่แถวๆนี้มั้ง ฮะ
ตายแล้ว ยังเนาะ จังกึม สั่งอี
เอ้ยฉันไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะไม่รู้
อะไรหรอ
ฉันบอกไม่รู้เรื่องยังไงเล่า
นี่เธอกำลังปิดบังอะไรอยู่เนี่ยฮะ
พูดอะไรอย่างนั้นนะ
ยังโนจังคือเป็นอะไรไปเหรอ
เอ้ย เปล่านะมันมันมัน ฉันบอกความจริงทั้งหมดให้เต้เท่าช่างสุโรฟังแล้ว
เฮ้ยอะไรนะ
จริงๆแล้วอ่ะ แช่ซังกุงจับตัวจังกึมไว้จนกว่าการแข่งขันทำอาหารจะจบลงเลยสิ
อะไรนะ
ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันเป็นแค่ลูกน้องเท่านั้นน่ะ
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยเปิดประตูหน่อยค่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
ช่วยเปิดประตู
ช่วยเปิดประตูหน่อย ช่วยด้วย
เงียบนะจะไม่ยอมหยุดอีกจริงๆเลย
ช่วยด้วย
เออเดี๋ยว เอออย่าล้มนะฮะอย่าล้มนะเข้าใจไหมอ่ะเออโอ้โห
อะไร
อะไรเนี่ยวะ
เฮ้ย
มาอีกแล้ว
ตัวเบอเริ่มเลย
โอ้ย
น้อยนะเจ้านี่กล้าขวางเหรอ
ไป
ไหน
หนีมาแล้วหยุดนะ
มานี่
บอยหยุดนะยังไม่หยุดอีก
จับย่างกินเลย หยุดไปไหน
โอ้ยโอ้ย มาดิมาดิมา
ดักไว้
ดักไว้ดักไว้อ่าน่ะเสร็จแน่ มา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 อ่า เจ้าโอ้ยแหม เออ
เฮ้ย
ฟันหลุดเลย
เอ๋ ทายโยทั้งหมดแกทำเหรอเนี่ย ตาย ทายโย เอ้ยตามมาทำไมมันลำบากนะเนี่ย
เอาล่ะรีบไปกันเถอะ
น้าไปล้างเท้าที่อื่นเถอะสกปรกจังเลย
อะไรนะ
ข้าจะเล่าประวัติของคนที่ใช้น้ำมันทำอาหารให้ฟัง
เฮ้ยฉันเองก็รู้เรื่องนั้นน่ะแต่ยังไงก็สกปรกสกปรกแหวะแหวะแหวะ
อะไรกันนะเด็กคนนี้ดิ
อดทนหน่อยนะไม่ใช่เด็กๆแล้ว
แล้วใครว่าเป็นเด็กกันเล่า ฝีมือทำอาหารน่ะข้าไม่แพ้ใครหรอกนะจะบอกให้
เจ้าเด็กไม่มีสัมมาคารวะ
อืมเด็กอย่างนี้โตขึ้นคงไม่ได้ดีสักเท่าไหร่หรอกรู้ไหม
ทำไมจังกึมยังไม่มาอีกนะเนี่ย
รอไปเถอะยังไงจังกึมก็ไม่มาหรอก
เฮ้ยหยุดนะ
หยุด
ตามมาแล้ว
เฮ้ยแอบสิเร็วเข้า
เฮ้ยเร็วเร็ว จับได้น่าดู
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
คงจะหนีไปไหนไม่ได้แล้วล่ะสิ
เราดูรอบๆสิ
ทางมันตัน
จองนกนะ เฮ้ยอะไรล่ะ
มองมองมาที่นี่ได้ยังไงอะ
ชังซูโร่มาแล้ว
พี่ชังซูโร่พี่ดงอี
รีบไปงานแข่งขันทำอาหารเร็ว
ขอนพวกนี้นะไว้ให้ข้าจัดการเขาเอง จ้า เอ้ยเอ้ย อุ้ย
โทษนายท่านยังจะมาแกล้งกันอีกทำอย่างนี้ได้ยังไง
เงียบเถอะนะ มาเข้ามาเลย
มามายืดเส้นยืดสายกันหน่อยมามา
มาเองตี
โอ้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  จ้า
จังกึมทางนี้ทางนี้เราเข้า เย็นเซง เฮ้ยนี่บนนี้มีทางลับนะ ขอบใจเย็นเซง
เอ๊ะฮะ อ๋อทั้งหมดนี้ก็คงจะออกมาจากหัวเธอสินะเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะยันเซง ยันเซงให้ฉันอธิบายหน่อยสิ
ไม่ใช่แล้วอะไรอ่ะ
โถ่ย
ฝันไปเถอะจังกึมคงไม่มาหรอก
จังกึมต้องมาเจ้าค่ะ
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนี่เจ้าค่ะ
รอด้วยเจ้าค่ะ
ฮะ จบกันเลยไอ้พวกโง่เอ้ย
ขอโทษที่มาสายเจ้าค่ะ
ในที่สุดก็มานะ อนุญาตให้แข่งขันตามสัญญาด้วยเจ้าค่ะ
สัญญาอะไร ขอขอเพียงแค่เจ้าได้ที่หนึ่งทุกอย่างก็จำไม่ได้แล้วล่ะ
เออท่านนะ ถ้าอย่างนั้น
กิบยองนี่ทำอะไรลงไปเนี่ย
ยกโทษด้วยเจ้าค่ะ
กิมยอง
พระพันปีพระพันปีเสด็จแล้ว
กุมยองเธอจะเลิกเป็นนักเรียนฝึกหัดเหรอทำไมเธอถึงทำอย่างนี้
ฉันจะไม่ยอมแพ้เธออีกแล้วนะ จังกึม ไม่มีอะไรที่ต้องหวั่นไหวเธอเริ่มทำอาหารได้แล้ว
น่าสงสารจริงๆเลยฉันทนดูไม่ได้แล้วยองโน
ฮะเจ้าค่ะ
กับชองบีคอยช่วยกึมยองนะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ตั้งแต่นี้ไปให้เริ่มการแข่งขันทำอาหารได้แล้ว
การแข่งขันทำอาหารในครั้งนี้เป็นการรวบรวมคนที่มีความสามารถจากทั่วประเทศหวังว่าทุกคนจะใช้ความสามารถที่มีทำอาหารให้อร่อยแล้วก็เผยแพร่ไปสู่ผู้คนทั่วไป
ชอนชีอินทั้งสามหัวข้อหวังว่าคงจะเลือกทำอาหารที่ตัวเองถนัดที่สุดมาหนึ่งอย่าง
สามหัวข้อเหรอ
ใช่อะสิข้าไม่เคยทำอาหารที่ตรงตามหัวข้อสักครั้งอะ
หัวข้อฟ้าแข็งเหมือนเหล็กจะทำอาหารอะไรดีล่ะเนี่ย
ใช่เป็นหัวข้อที่ยากมากเลยล่ะ
<laughs> การทำอาหารของฉันเป็นอาหารที่ดีต่อสุขภาพแน่นอนย่อมดีต่อนิสัยของคนด้วย ขอเลือกทำหัวข้ออินขอรับ พวกนั้นนะคิดไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกเพราะฉันก็เป็นคนชนะอยู่ดี
เงียบนะถ้ายังพูดอีกเดี๋ยวโดนตีแน่
โอ้โหน่ากลัวชะมัดน่ากลัว
ทำอะไรหรอ
จังคือมาคงจะเลือกทำหัวข้อดินจะดีกว่านะฉันว่า
มันก็ดีหรอกนะของเหล่านี้มาจากดินถ้าเลือกดินคงจะดีกว่าแน่เลย
อะไรจะเหมาะกับกึมหยองนะฮะ
ถ้าเป็นกึมยองเรื่องอะไรก็คงชนะเลิศอยู่แล้วล่ะกึมยองทำอะไรดีล่ะ
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะทำท้องฟ้านะเจ้าค่ะ
อะไรนะจะทำช้อนเลย
เลือกหัวข้อที่ยากมากเลยทีเดียวนะเนี่ย
โอ้โหกึมยองเลือกฟ้าเลยเหรอ
เขาจะทำอะไรของเขากันนะเนี่ย
อืมนั่นน่ะสิ
ถ้าเป็นกึมยองคงต้องเลือกทำสิ่งที่ดีมากๆออกมาแน่
ข้าเองก็ตัดสินใจเลือกดินเหมือนกัน
ข้าเองก็ตัดสินใจเลือกดินเหมือนกัน
จังกึมแล้วเธอล่ะตัดสินใจยังไงฮะ
햇님을 닮아 온 우리의 순수한 희망을 품은 아이 햇살이고 예쁜 날에 꽃의 노랫소리 들려 달님을 닮아 어둠에도 수줍은 빛을 띠고 있네. 달빛 노을에 모든 시름 씻겨내리며
ฉันตัดสินใจได้แล้ว
하늘 빛 날개 아니 돼요 아니 돼요 두 숨 꺾이지 마요.
ตัดสินใจแล้ว ฉันจะทำชอน
เธอเลือกหัวข้อเดียวกับฉันเลย
เจ้ย จังคืมแล้วเธอจะทำยังไงล่ะที่ผ่านมาเธอเรียนรู้แต่การทำอาหารเพื่อชาวบ้านเท่านั้นนะ
ฟ้าน่ะเหรอมันเป็นหัวข้อที่ไม่เหมาะกับเธอเลยอ่ะ
ไม่หรอกไม่เป็นอย่างนั้นหรอก
เฮ้ยมันน่าเศร้านักช่างซูโร่หนึ่งเดียวคนนี้กลับปล่อยให้คนเลวได้รอดไปได้
ต่อไปอย่าเดินรอบวัวเลยนะโอ้ย
แกคิดได้ยังไง
ลองเริ่มตรวจสอบคนหามเกี้ยวที่อยู่ข้างๆนี้ก่อนไหม
กูดไอเดีย แต่ไม่ได้สิต้องเริ่มตรวจว่าจังเกิมถึงแล้วหรือยังก่อนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปกันเถอะขอรับ
เล็งดูดิ
เห็นมา
อยู่ไหนนะ นั่นโน่นไงทางโน้น
ดูมันจะปลอดภัยนะ พวกเจ้ามาที่นี่มีอะไรเหรอ
เฮ้ยเสียงนุ่มๆแบบนี้ ไอ้ฝ่าบาท
ว้ายเจ็บนะเจ็บจังเลยอุ้ย มาดูการแข่งขันเลย
เออพระเจ้าค่ะอย่างนั้นละพระเจ้าค่ะ
พระเจ้าค่ะงั้นก็ไปดูเถอะนะ โอ้ย
ตั้งสติหน่อยสิเจ้าอ้วนเลยโธ่
หายใจไม่ออกนึกว่าตายซะแล้ว
การแข่งขันในครั้งนี้มีฝ่าบาทพระพันปีและบุคคลทั่วๆไปเข้าร่วมชมการแข่งขันด้วยเจ้าค่ะ
อยากจะเห็น
ถ้าในกรณีที่เป็นคนทั่วไปก็ต้องทำให้ถูกปากทุกคนด้วยเหรอใช่ไหม
คงไม่ใช่แล้วจ้ะ
อ๋อ
ยังไงก็ตามเพราะพวกเราเคยทำอาหารให้คนคนเดียวแค่เพียงจัดตั้งบนโต๊ะให้เสร็จเรียบร้อยก็เพียงพอแล้วล่ะ เฮ้ยทำยังไงดีอะถ้ามีกรรมการมากขนาดนี้จะทำให้ถูกปากได้ยังไงล่ะ
ใช่แล้วล่ะการตัดสินพระทัยของฝ่าบาทกับพระพันปีพระพันปีก็สำคัญไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นอะไร
เป็นโรค